ช้างตัวหนึ่งนะครับ สีเขียวแล้วก็เดี๋ยวเอาคุณหนูคุณป้าอีกตัวก็ได้สีเหลืองตัวสีเหลืองตัว
ถึงแล้วครับถึงแล้วนะครับ หมู่บ้านสีชมพูอุ้ยดอกพญาเสือโคร่งบานแล้ว
วันนี้น้องเขาก็ยังอยู่นะครับ แต่ต้องเหมือนต้องล่ามเชือกไว้นะดูแล้วน่าจะสนน่าดู <laughs> เริ่มมีชมพูแต้มๆแล้ว ฉะนั้นมันจะได้กินกาแฟ กินอาหารแล้วนั่งชมดอกพญาเสือโคร่งแบบใกล้ชิดเลยนะแล้วแกมีกาแฟดริปด้วยทานกัน ใต้ต้นดอกพญาเสือโคร่งนะ
สวัสดีทุกท่านนะครับ อยู่กับช่องซิ่งกับชายพาเที่ยวนะครับ วันนี้ออกกันเช้านิดหน่อยนะครับ <laughs> เราจะไปเที่ยวอุทยานแห่งชาติภูหินร่องกล้ากันนะครับ ทุกคนจะไปหมู่บ้านสีชมพูกันครับ วันนี้วันที่ห้านะครับ วันนี้วันที่ห้านะห้ามกราครับ เห็นบอกว่า ดอกพญาเสือโคร่งเริ่มบานแล้วนะ แล้วก็ใบเมเปิ้ลแดงก็ยังอยู่นะครับ เราก็เลยอยากจะไปเปิดฤดูกาลกันสักหน่อยนะครับ ต้องมาให้ได้สักครั้งในชีวิตเลยนะครับ หมู่บ้านสีชมพูเนี่ยแนะนำเลยทุกคน เดี๋ยววันนี้พาทุกคนไปเที่ยวด้วยกันนะครับ ไปกันเลยครับ แต่ตอนเช้าตอนนี้ที่เราออกมาเนี่ย อุณหภูมิ ยี่สิบ องศานะครับ หนาวมาก <laughs> หนาวมาก ตอนนี้ผมต้องเปิดอุ่นมือเบอร์สามเลยนะเนี่ย หนาวจริง ใครที่มาเที่ยวช่วงเช้ามืดอากาศภาคเหนือตอนนี้เตรียมเสื้อกันหนาวมาดีๆนะ โดยเฉพาะอุปกรณ์ขี่รถเนี่ยมือชาได้เลยนะครับ ใครที่ไม่แข็งแรงนี่มือชาได้เลยนะ <laughs> เตรียมเสื้อเตรียมอะไรดีๆนะ ใครสนใจอุปกรณ์เดี๋ยวกดลิงก์ด้านล่างได้เลยนะผมใส่ไว้ให้แล้วเสื้อกันหนาวถุงมือนะครับ
เติมพลังกันก่อนนะครับต้มเลือดหมูนะครับส่วนคุณเชอรี่ก็ก๋วยเตี๋ยวนะครับสดน้ำร้อนๆสดน้ำร้อนๆโอ้ยอากาศหนาวมากทุกคนตอนนี้อุณหภูมิหน้ารถเมื่อกี้โชว์แล้วนะสิบห้าองศา เดี๋ยวเรารีบไปคุยล่องกล้ากันต่อครับ นั่งกินกาแฟกันก่อนนะครับ ตอนนี้สิบเจ็ดองศาละทริปนี้เราไม่รีบมากเลยพอขึ้นมาได้ถึงบนเขาที่วังทองแล้ว กาแฟร้อนๆเลยครับไม่รีบไม่รีบชิวๆครับทริปนี้
ไปกันต่อนะครับทุกคน มุ่งสู่หมู่บ้านสีชมพูของเรานะครับ เดี๋ยวเราจะไปที่แยกบ้านแยงแล้วก็ไปที่นครไทยกันก่อนนะ ไปกันต่อ วันนี้เราก็เลยแยกบ้านแยงเข้ามาแล้วนะครับกำลังมุ่งไปที่ นครไทยแล้วผ่านแยกบ้านแยงมาแล้วครับ เย็นเลยครับตรงนี้ พอเรากำลังจะเข้าไปที่เส้นนครไทยเนี่ยซ้ายขวาเนี่ยมันจะเป็นป่าหมดเลยนะครับทุกคน อากาศดีมาก ตอนนี้ยังเช้าอยู่นะเพิ่งแปดโมงสี่สิบครับ เมื่อเช้าเราออกมาค่อนข้างเร็วเนาะก็เลยมีเวลาชิลนิดนึง <laughs> ไม่ได้ไปกันไกลมากครับ ขี่ชิลๆดูวิวชมบรรยากาศไป โอ้ยแต่แสงสวยจริงๆนะ แล้วก็เย็นเจี๊ยบเลยครับทุกคน เราก็เลี้ยวเข้ามาที่ทางขึ้นอุทยานแห่งชาติภูหินร่องกล้าแล้วนะครับ เรามาถึงชายขอบของอำเภอนครไทยแล้ว มันจะเข้าได้หลายทางนะครับทุกคน ถ้าใครมาจากทางเลย มาจากทางด่านซ้ายเนี่ย มันจะมาจากทางนู้นนะครับ อันนี้เรามาจากทางนครไทยพิษณุโลกเนาะ ก็ขึ้นได้ทางนี้ก็ได้นะ มาได้หลายทางครับ
ถึงทางเข้าอุทยานแล้วนะครับทุกคน ขี่เพลินเลยไม่ได้กดถ่ายเลย วิวดีบรรยากาศดีมาก โอ้อากาศโคตรดีเลย เดี๋ยวจ่ายค่าทางเข้าอุทยานก่อนนะครับ เนี่ยทุกคนดูวิวดิ วิวจากตรงนี้นะทางเข้าอุทยานนะ ไม่รู้กล้องมันจะเห็นชัดไหม เราจะเห็นทิวเขาที่เราขับผ่านมานะ เส้นทางดีมาก มาทางนครไทยครับ เดี๋ยวจ่ายค่าทางเข้าอุทยานก่อน ตอนนี้ก็เริ่มเป็นฤดูท่องเที่ยวแล้วนะ ก็ เอ่อวันนี้ที่ผมมาเนี่ยวันที่ห้ามกรานะ พวกชาวเขาคนท้องถิ่นเขาก็เริ่มเอาของออกที่ระลึกออกมาขายกันแล้วนะ พวกเสื้อม้งต่างๆ ที่ระลึกขายกันแล้ว แวะมาเที่ยวกันได้แล้วนะครับ นี่นะครับจ่ายค่าทางเข้าแล้ว ตั๋วของเรามา เดี๋ยวเราขึ้นกันเลย คุณเชอรี่ถ่ายรูปฉ่ำ
บ๊ายบายค่ะ มาอุดหนุนกันได้นะคะ นี่น่ารักมากๆเลย ไปแล้วค่ะ เดี๋ยวไปเที่ยวต่อค่ะ คุณชายได้อะไร
ได้ตุ๊กตาช้างสองตัวพวงกุญแจครับ
ไปครับ ขึ้นอุทยานกันนะครับทุกคน ทางขึ้นอุทยานเนี่ยไม่ค่อยชันนะ รถเก๋งรถอะไรก็ขึ้นได้ครับ แล้วก็ขับไม่ยากนะ แต่มันจะเป็นถนนสองเลนนะครับ ก็สองเลนสวนเนาะก็เป็นเส้นปกติของทางเข้าอุทยานอยู่แล้วครับ เพราะฉะนั้นก็ขับขึ้นไปก็ ใช้ความระมัดระวังหน่อยเนาะ มันก็ยังเป็นทางคดเคี้ยวทางโค้งของการ ขึ้นเขาอยู่ดีนะ แต่ว่าไม่ได้แบบเป็นโค้งที่อันตรายมากนะ เออค่อยๆขับกันครับ ความชันก็ไม่ได้ชันอะไรมากนะ ไม่ได้ชันถึงขนาดแบบเป็นภูทับเบิกอะไรขนาดนั้นครับ ก็จะมีรถชาวบ้านนะ รถของเจ้าหน้าที่อุทยานก็สวนขึ้นลงตลอดนะครับ ไม่ต้องห่วงครับ มันไม่เปลี่ยวนะ ไม่เหงาครับ <laughs> เส้นนี้ ผมกับคุณเชอรี่มากันบ่อยนะ มากันแทบทุกปีอยู่แล้ว ขับขึ้นได้สบายๆนะ ไม่ต้องกลัวเลยทางขึ้นอุทยานแห่งชาติภูหินร่องกล้าครับ ทางทางเนี้ยเดี๋ยวจะมีจุดชมวิวร่องกล้าฮันแนวด้วยนะ มันจะเป็นจุดชมวิวก่อนเข้าอุทยานครับ ก็ขึ้นทางนครไทยนี่แหละ อ่าถ้าใครมาจากทางอื่นเนี่ยอาจจะ ขึ้นไม่ถูกนะครับ ถ้าใครมาจากทางภูทับเบิกอ่ะจะไม่เจอจุดชมวิวนี้นะ เป็นจุดชมวิวอีกจุดหนึ่งที่คนนิยมมาเช็คอินมากๆเลย เออ แนะนำเหมือนกันแนะนำเหมือนกัน แล้วก็จุดชมวิวตรงเนี้ยมันจะอยู่ไม่ไกลจาก ศูนย์ บริการอุทยานแล้วก็พวกลานกลางเต็นท์ด้วย มันก็เลยเป็นจุดชมวิวอีกที่หนึ่งคนที่แบบนิยมมาถ่ายพระอาทิตย์ตกดินกันเหมือนกันครับ มาดูพระอาทิตย์ตกดินกันด้วยแหละ เดี๋ยวพอจะถึงแล้วเดี๋ยวผมจะชี้ให้ดูนะ ชมวิวร่องกล้าฮันแนวนะครับ จะอยู่ทางซ้ายของเราเลยนะ <laughs> นี่เขาก็จะแวะกันตรงนี้กันนะ แต่เราไม่แวะนะครับ เราไปกันต่อ <laughs> สวยนะตรงนี้จะอยู่ใกล้ลานกลางเต็นท์เลย ถ้าถึงตรงนี้คือใกล้อุทยานมากแล้วครับ เรามาถึงเขตอุทยานแล้วนะครับ โอ้โหรถนักท่องเที่ยวเต็มเลย ทางขวาเรานี่ก็จะเป็นลานหินตุ่มนะครับ เป็นลานหินแตกนะ อ่าสามารถเดินเข้าไปท่องเที่ยวกันได้ครับ มีไกด์ท้องถิ่นด้วยนะ จะมีคุณลุงคนหนึ่งนะเขาถ่ายรูปเก่งมาก เขาช่วยถ่ายรูปให้เราก็จะได้มุมสวยๆเยอะมากเลย ไกด์ท้องถิ่นที่นี่เก่งนะครับ ก็จะเป็นชาวเขานี่แหละที่อยู่ในอุทยานนี่แหละครับ เขาจะรู้มุมถ่ายรูปสวยๆเยอะมากเลยนะ ปุ๊บ <laughs> โอ้นักท่องเที่ยวเต็มเลย โอ้อากาศเย็นเจี๊ยบเลยทุกคน สิบเจ็ดองศา อืม โอ้ยรถนักท่องเที่ยวเพียบ นี่ป้ายโชว์ สิบแปด องศา โอ้ สิบหก องศานะครับ ป้ายอุทยานโชว์ สิบหก องศานะ อ่า เดี๋ยวเราไปกันเลยนะครับ เราจะไปที่หมู่บ้านร่องกล้าเลย สถานที่ท่องเที่ยวในอุทยานแห่งชาติภูหินร่องกล้านะ คือทางในอุทยานเนี่ยเขาจะเป็นถนนเส้นนี้เส้นเดียวเลยนะครับ เพราะฉะนั้นใครจะจอดแวะตรงไหนเนี่ยเขาจะมีป้ายอยู่สองข้างทางนะครับ ใครอยากจะจอดแวะเที่ยวตรงไหนเนี่ยแวะได้เลยนะ เนี่ยอย่างทางซ้ายเนี่ยก็จะเป็นทางเข้าไปที่น้ำตกกับพวกทางเดินธรรมชาติครับ เนี่ยแวะเข้าไปได้เลย ก็จะมีทางเดินเข้าอยู่ แต่ถ้าเกิดว่าเราขึ้นรถนำเที่ยวจากข้างล่างขึ้นมาก็แวะได้ครับ เขาก็จะพาเราแวะถ้าเราขึ้นรถนำเที่ยวขึ้นมาเนาะ ชาวบ้านกับเจ้าหน้าที่เขาจะรู้ด้วยนะว่าแบบเออช่วงนี้น้ำตกตรงนี้มีน้ำนะ ตรงนี้ถ่ายรูปสวยแล้ว หรือว่าเข้าไปตรงไหนจะมีใบเมเปิลแดงอะไรอย่างเงี้ย ช่วงระหว่างเดือนธันวาก็จะเริ่มบานเริ่มแดงแล้ว ตอนนี้เรามาถึงโรงเรียนการเมืองแล้วนะครับ เป็นอีกจุดหนึ่งที่มีใบเมเปิลแดงนะ แล้วก็ทางซ้ายเรานี่ชาวบ้านนี่ชาวเขานี่เอาของออกมาขายเต็มเหนียวเลยครับ โอ้คึกคักมาก คึกคักมากคึกคักมาก อืม คนมาถ่ายรูปกันเต็มเลย สวยงามสวยงาม อ่าเดี๋ยวเราไปกันต่อครับ เมื่อกี้เราเลยทุ่งดอกกระดาษมาแล้วนะ เลยทางเข้ามาแล้วครับ เราอยากจะไปที่หมู่บ้านกันก่อนนะเออจะไปดูใบเมเปิลแดงที่หมู่บ้าน แล้วก็ดูบรรยากาศดอกพญาเสือโคร่งบานในหมู่บ้านด้วยแหละ ทุกคนครับตอนนี้อุณหภูมิหน้ารถผม สิบสี่ องศาแล้ว <laughs> หนาวมาก โอ้โห ในอุทยานแห่งชาติภูหินร่องกล้านะครับกำลังจะไปหมู่บ้านสีชมพู นี่ทางนี้ไปภูลมโลนะทุกคนทางนี้ไปเอ้ยไปภูทับเบิกเออ ทางนี้ไปภูทับเบิกเออพูดผิด เราจะถึงหมู่บ้านสีชมพูแล้วครับ ถึงแล้วครับถึงแล้วนะครับ หมู่บ้านสีชมพูอุ้ยดอกพญาเสือโคร่งบานแล้ว จอด บานแล้วบานแล้วบานแล้วอุ้ยเดี๋ยวถ่ายรูปกันก่อนนะครับ ทุกคน ถึงแล้วนะครับ ทุกคนหน้าทางเข้าหมู่บ้านร่องกล้านะ ดอกพญาเสือโคร่งบานแล้วครับโอ้ยชมพูสวยมาก ตอนนี้วันที่ห้ามกรานะอาทิตย์หน้ามากันได้แล้วครับ เดี๋ยวเราจอดแวะถ่ายรูปกันแป๊บนึง สวยสวยสวยอืม สวยงามมากเลย นี่นะครับ ตอนนี้ก็ชาวบ้านรถรับส่งนักท่องเที่ยวก็เริ่มขึ้นมากันแล้วนะ นักท่องเที่ยวเริ่มเยอะแล้วครับ แล้วก็มีรถนักท่องเที่ยวของอุทยานนะ คนเต็มเลยทุกคน รถขึ้นลงกันไม่ขาดสาย นี่อันนี้ก็จะเป็นทางขึ้นภูลมโลนะ ทางขึ้นภูลมโลก็จะขึ้นกันตรงนี้แหละเออ รถชาวบ้านก็จะอยู่ตรงลานด้านล่างเมื่อกี้ที่เราขึ้นมานะเออ โหคึกคักมากเลยหมู่บ้านตอนนี้อาทิตย์หน้ามากันได้แล้วนะ สวยแน่นอน เออ หมู่บ้านก็เริ่มมีชมพูชมพูละ แบบนี้ต้นที่ทางเข้าหน้าหมู่บ้านนี่ขึ้นมาแล้วครับ สวยเลย เออ อ่าโอ้ยวิวดีเหมือนเดิมเลย นี่นะครับ ก็จะเป็นชาวเขาเด็กเด็กดอยนะ เขาก็จะมาให้ถ่ายรูปกัน
เป็นอ่ะตรงบริเวณที่ เราจะมาขึ้นรถเพื่อที่จะไปดู ซากุระนะคะ แต่ตอนนี้ยังไม่มีอ่ะ เดี๋ยวรออาทิตย์หน้าก่อนเนาะ
ตลาดเด็กดอยกัน อากาศเย็นสบายมากเลย นี่ จะเป็นตลาดนัดเด็กดอยครับเขาก็จะขายของพวก ไอ้ของพืชผลการเกษตร ดอกกระดาษ ปากเลยนะดอกกระดาษ ชาวบ้านกันเลยเนาะ ซื้อฝากก็ได้นะ ฝากของแก ซื้อฝากได้เดี๋ยวเราไปกัน เออต้นคริสต์มาส ของจริงต้นคริสต์มาสของจริงกับไอ้อยู่ในธรรมชาติ นี่ก็จะเป็นผักสดในการเกษตรชาวบ้านนะ หลายอย่าง ในสวนนั้นเลยมีสตรอเบอรี่ สวยมากสวยมาก
อีกหน้าที่หนึ่งนะคะของคุณชายนะคะ อันนี้อีกหน้าอีกหน้าที่หนึ่งของคุณชายนะคะ
ได้เลย
เออ
โอเคครับ คุณพี่คุณพี่ก้มหน่อยคุณพี่นั่งเลยคุณพี่นั่งเลยเออโอเคครับ
อ่ะ
หนึ่งสองสาม
เออ
แน่นอน มันบอกว่าพื้นที่จัดเก็บเต็มนะครับต้อง ไปครับทุกคนเดี๋ยวเราจะพาไปวัดป่าภูหินร่องกล้านะเป็นจุดชมวิวที่คนต้องไปถ่ายรูปกันตรงนั้นเดี๋ยวเรามาดูหมู่บ้านนะหมู่บ้านมันก็เริ่มมีสีชมพูหลอมแหลมขึ้นมาแล้วนะครับอาทิตย์หน้าน่าจะบานเต็มหมู่บ้านแน่นอนเลยแต่เดี๋ยวเราพาไปชมวิวตรงนั้นกันก่อนนะ ไปครับเดี๋ยวจะพาไปจุดชมวิวนะครับ โอ้ พาไป วัดป่าภูหินร่องกล้าครับ ขออบอุ่นหน่อยนี่ถึงแล้วบ้านคุณแม่ <laughs> ปีที่แล้วเราก็มาพักกันที่นี่ <laughs> เออ อืม อ่าเดี๋ยวเราขึ้นไปกันเลยเนาะ อึ๊บ เออวัด
Do you want to know?
เอน้องหมาที่เขาประจำอยู่นี่เขาชื่ออะไรนะ ยังอยู่หรือเปล่าไม่รู้นะน้องหมาเนี่ย จำชื่อไม่ได้ใครจำน้องได้เคยมาหาน้องคอมเมนต์บอกหน่อยนะ <laughs> จำชื่อน้องเขาไม่ได้แล้วครับ ไม่รู้ปีนี้น้องเขายังอยู่หรือเปล่า <laughs> เย็นเจี๊ยบเย็นเจี๊ยบ โอ้ย <laughs> โอ้พอเอาโม่งออกแล้วมันเย็นเลยอ่ะ เออ ใช่ใช่ เมเปิลแดงแล้วไปไปไป เดี๋ยวเราไปกัน เดี๋ยวนะตรงนี้เดี๋ยวนะตรงนี้เดี๋ยวเขาขึ้นหน้าแป๊บนึง ตรงนี้ชันและหินลื่นด้วย โอเค พื้นยวบนิดนึงนะ แต่สูงกว่า เมื่อกี้มันพื้นต่ำไป ใช่เมย์ใบเปิ้ลแดงทุกคนนี่นี่แดงตรงหน้าเราเลยนี่ สวยสวยสวยไปเดี๋ยวเราเดี๋ยวเราขึ้นไปกัน ใช่ ใช่ แดงแล้ว ไปเดี๋ยวเราขึ้นไปกัน <laughs>
นี่ทุกคนดูดิเสียงลมธรรมชาติมากเลย อืม นี่นะครับก็จะเป็นเขตในวัดป่าภูทับเบิกนะ ก็เป็นเขตสำนักสงฆ์วัดป่านะ ผมกับคุณเชอรี่เคยมาใส่บาตรกันที่นี่ด้วยครับ เราก็เลยรู้ว่าหลวงพ่อที่นี่ก็จะค่อนข้างเคร่งนะก็จะสไตล์วัดป่าครับ เขาก็จะ อยู่กันอย่างสงบนะ
บางแก้วด้วยนะ
เราเป็นนักท่องเที่ยวเราก็มากันแบบ สำรวมนิดนึงนะเขตอภัยทานครับ
ช้าไปหน่อยช้าไปหน่อย
นะครับก็จะเป็นทางขึ้นจุดชมวิวนะ
นี่ไง ลูก
น้องเขาชื่ออะไรนะจำไม่ได้ที่เขาดังๆที่ต้องมาหาเขาเออนอนอยู่นี่นะวันนี้
เดี๋ยวเบลอเลยเนาะ
เออตัวเบลเลอร์เลยชื่ออะไรนะจำไม่ได้ที่ดังๆใครเคยมาหาน้องคอมเมนต์บอกหน่อยนะ วันนี้น้องเขาก็ยังอยู่นะครับ แต่ต้องเหมือนต้องล่ามเชือกไว้นะดูแล้วน่าจะซนน่าดู <laughs> นะครับเดี๋ยวเราก็เดินเข้าไปกันแล้ว นี่ก็จะเป็นบรรยากาศทางเข้านะครับ ก็ เงียบแล้วก็สำรวมกันนิดนึงนะเพราะว่าเข้าไปเนี่ยก็จะเป็นกุฏิ ของบรรดาพระป่านะ ที่เขามาจำพรรษาที่นี่กันครับ เขาก็จะต้องการความเงียบสงบนะ ทางเดินเนี่ย ดูเป็นธรรมชาติมากเลยมีตะไคร่เขียวๆด้วยนะอืม แต่ไม่ลื่นนะไม่ลื่นแต่ถ้าใครมาหน้าฝนก็อาจจะ ต้องระวังหน่อยเละๆแน่นอน <laughs> ไปเราเดินทะลุป่าตรงนี้เข้าไปดูจุดชมวิวกันนะครับ นี่ไม่ต้องกลัวจะหลงนะ จะมีป้ายบอกอย่างเงี้ยอยู่ตลอดทางเลยครับไม่ต้องกลัวหลงทางมันก็ไม่มีอะไรมากด้วยจะเป็นทางตรงอย่างเดียวครับตรงนี้ จะเป็นอีกจุดหนึ่งที่มีต้นพญาเสือโคร่งบานนะ แต่ตอนนี้มันยังบานไม่หมดนะครับ แต่เริ่มแตกยอดอ่อนละ ถ้ามากันช่วงเทศกาลนะตอนนี้มันบานเต็ม ตรงเนี้ยจะชมพูหมดเลย เออสวยค่ะ แล้วก็ลานจอดรถเมื่อกี้ก็มีเมลเบิร์นแดงนะแต่มันเหลือน้อยแล้วล่ะ
ปกติแล้วคือใบเปิ้ลแดงเนี่ยจะบานช่วงธันวานะครับ จะร่วงลงมาก่อนช่วงธันวาประมาณกลางธันวาครับ แล้วก็ดอกพญาเสือโคร่งเนี่ยจะเป็นช่วงกลางมกราที่เขาจะบานเต็มเหนี่ยวนะครับ แต่ประมาณเนี่ยต้นต้น ต้นต้นสัปดาห์ที่สองของเดือนมกราเนี่ยก็มากันได้แล้วนะ เริ่มสวยแล้วเนี่ยด้านบนก็จะเริ่มมีแตกยอดอ่อนละ เริ่มมีชมพูชมพูลงมานะครับ อ่าเดี๋ยวเราเดินมาดู วิวหมู่บ้านกันนะ <laughs> เมื่อกี้ขับมาก็ เห็นละข้างล่างอาจจะชมพูเป็นหย่อมๆอาจจะยังไม่สวยเต็มที่นะ <laughs> โอ้ เฮ้ยชมพูอยู่นะ ชมพูอยู่นะเต็ง
เออแล้ว
เอ อชมพูอยู่ ถึงจะยังไม่ชมพูทั้งหมู่บ้านแต่ก็แต้มชมพูแล้ว
มีตั้งแต้มแล้วเนาะ
เออ โอ้ ลมพัดดี เสียงลมดังหน่อยนะทุกคน
ดูผมดูผม
<laughs> ใช่ใช่
นู่นดูนู่นค่ะ
นี่วิวหมู่บ้านนะครับ ต้องลงไปนิดนึงตรงนั้นครับแล้วถ่ายย้อนกลับไป นี่เริ่มมีชมพูแต้มๆแล้วนะ <laughs> เริ่มมีชมพูแต้มๆแล้วด้านบนภูเขาลูกนู้นก็จะเป็นภูลมโลครับ ต้องนั่งรถชาวบ้านขึ้นไปนะทางขึ้น อากาศดีอากาศดีครับ หนึ่งสองสามอีกทีครับ
ค่ะหน้าเที่ยวหัวใจอ่า
อย่าลืมเข้าไปตามช่องกันนะครับซิ่งกับซิ่งกับชายนะ
ซิ่งกับชายครับกับเชอรี่แฮปปี้มีนะครับ
นี่นะคะเราขึ้นไปดูวิวสวยๆแล้วเราก็สามารถช่วยนี่บำรุงวัดได้ ไปกันต่อ
จะบอกว่าวัดที่เนี่ยเขาจะมีอะไรนะ ไอตรงมี coffee break มีขนมขบเคี้ยวที่แบบว่าเป็นโรงทานด้วยนะ อันนี้ก็คือใครมาแล้วก็หยิบทานได้นะครับนี่เราก็ทำบุญช่วยเหลือกันวัดไป
อย่าลืมนะคะหยอดด้วย
นี่จะเป็นโรงทานของวัดป่าภูหินร่องกล้านะมาหยิบได้นะโอ้มีเครื่องทำน้ำอุ่นด้วย หยิบร้อนๆโอ้มีมาม่าถ้วยด้วย
ก็คือที่เขามาตักบาตรพระนั่นแหละ
อืมนี่ก็จะเป็นน้ำดื่มนมต่างๆนะ
ทุกคนค่ะที่เราหยอดไป
เย็นไม่ต้องเข้าตู้เย็นครับที่นี่
เราก็จะ
เราลงกันแล้วนะครับ จากวัดป่าภูทับเบิกนะครับ ไปกันต่อ เกือบไป <laughs> ดีนะรู้ตัวว่าหินมันจะยวบ <laughs> อืม <laughs> ใช่ใช่ครับ อุ้ย ไป ทางลงนี่จะรีบกันไม่ได้นะครับ ทางลงจะรีบกันไม่ได้นะครับ <laughs> รถราชการด้วยนะ <laughs> อืมนี่นี่นี่ตลาด ตะนุ้ยครับตะนุ้ยคาเฟ่นะครับ มาทีไรกินทุกปี อืม อืม นี่นะครับ เป็นร้านกาแฟที่เรามาเที่ยวภูหินร่องกล้าทีไรก็จะมากินทุกทีนะ มาเที่ยวหมู่บ้านสีชมพูทีไรก็ปกติแล้วอะวิวแกจะดี เพราะว่าร้านกาแฟแกจะอยู่ใต้ต้นพญาเสือโคร่งเลย เพราะฉะนั้นมันจะได้กินกาแฟ กินอาหารแล้วนั่งชมดอกพญาเสือโคร่งแบบใกล้ชิดเลยนะ แล้วแกมีกาแฟดริปด้วย แล้วอย่างที่บอกนะเมื่อกี้คือกาแฟแกเป็นสายพันธุ์ท้องถิ่นจริงๆนะ อยากให้มาลองทานกัน บรรยากาศดีมาก
นี่ต้นกาแฟเลยครับนี่ครับ
นี่นะครับ กับข้าวของเรามาแล้วนะกะเพราไข่เจียวของผมครับ แล้วเราก็มีกาแฟสด หอมมาก กาแฟหอมมากของร้านตาหนวยนะ สายพันธุ์ท้องถิ่นอย่างที่แกเล่าให้ฟังเมื่อกี้นั่นแหละ แล้วก็เราก็จะมี เหมือนมีต้นพญาเสือโคร่งส่วนตัวนะ นั่งกินกาแฟไปแล้วก็ชื่นชมดอกซากุระเมืองไทยไปนะครับ บรรยากาศดีมากเลยทุกคน นี่นะครับ ร้านตาหนวยนะ เราก็กินกาแฟกินข้าวนะ กินเราก็กินง่ายๆข้าวผัดกะเพราไข่เจียวครับ แล้วก็กาแฟตาหนวยนะ ชนแก้วกัน กาแฟหอมมาก สายพันธุ์เฉพาะอย่างที่แกว่านั่นแหละ สายพันธุ์ท้องถิ่นนะ ปลูกเองคั่วเองกับมือ บรรยากาศดีมากเลยทุกคน นี่แล้วเราก็ ทานกัน ใต้ต้นดอกพญาเสือโคร่งนะ
เขาเอามีอะไรนะโคมญี่ปุ่นด้วยอ่ะ
เออโคมญี่ปุ่นมาแขวนด้วย เหมือนมีดอกไม้ชมดอกไม้พญาเสือโคร่งแบบส่วนตัวเลย บรรยากาศดีมากเลย ทานข้าวกันก่อนนะครับ ตรงนี้ก็มองภูเขาไป ที่หมู่บ้านร่องกล้านะครับ พร้อมรักนักท่องเที่ยวแล้ว ถ้าชอบคลิปนี้ก็ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับ แล้วเดี๋ยวพบกันคลิปต่อไปเราจะพาไปเที่ยวที่ไหนกันต่อฝากกดติดตามด้วยนะครับ สวัสดีครับ เดี๋ยวนะ